พร้อมนะครับ เคารพประธานในพิธี ลูกเสือ ตรง ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้ถวาย พวงมาลา ลูกเสือตรง วันตยาหัด ลดมือลง ถอดหมวก นั่ง
นั่งลงครับนั่งลง
ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทพระบง พระทรงศรี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมารีทรงปานีก่อเกื้อลูกเสือมา ทรงอุตสา อบรม บ่มนิสัยให้มีใจรักชาติศาสนา ทรงสั่งสอน สัมภกิจ วิทยาเป็นอาภาผ่องพุน คุณที่ไกล ดังดวงจันทราทิพย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบ สม สมัย พระคุณนี้ จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยถวยราชไม่คลานเอ่ยทั้งหมดลุก สวมหมวก เจ้าอยู่หัวขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการลูกเสือ โรงเรียน ผู้กำกับ รองผู้กำกับลูกเสือเนตรนารี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน วันนี้ถือเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือที่ประชาชนชาวไทย ถวายพระนามพระองค์ว่าสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ได้เสด็จสวรรคต เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในสมัยที่สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ทรงอยู่ในพระราชสมบัติ พระองค์ได้เอา พระทัยทำนุบำรุงประเทศ และเหล่าอาณาประชาราษฎร์ ให้เจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก สา สมเด็จ พระมหาธีรราชเจ้า เป็นนักรบที่มีจิตวิญญาณ เลือดรักชาติอย่างแรงกล้า ใช้กิจการลูกเสือปลูกฝังให้เยาวชน มีอุดมการณ์รักชาติชีพอย่าเสียสัตย์ นับได้ว่าเป็นทุนทางวัฒนธรรมที่ล้ำลึก หาค่ามิได้ ได้ตราตรึงไว้ในจิตใจและความทรงจำของเยาวชนไทย หากลูกเสือและเนตรนารีทุกคน ยึดถือและปฏิบัติได้ จะเป็นเสมือนเกราะคุ้มภัยได้เป็นอย่างดี กิจการลูกเสือเป็นเรื่องของการพัฒนาเยาวชน ซึ่งเป็นที่ยอมรับนับถือในแวดวงผู้นำตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่วันที่พระบาทตั้งแต่วันที่สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ได้ทรงสถาปนากิจการลูกเสือไทย ในวันที่หนึ่งกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน กิจการลูกเสือไทยได้ดำเนินการมาถึง หนึ่งร้อยเก้า ปี ขอขอบคุณผู้กำกับ รองผู้กำกับ ขอบใจลูกเสือและเนตรนารี ที่ได้พร้อมกัน พร้อมใจกันมาร่วมถวายพระราชสดุดีในวันนี้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยเฉพาะสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า บิดาแห่งกิจการลูกเสือไทย อำนวยอวยพรให้ทุกคนประสบแต่ความสุข ทุกทิพาราตรีการเทิน สวัสดี
สงบนิ่ง สวมหมวก ลูกเสือ ถวายความเคารพแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ลง
เสือ ท่านผู้กำกับ ลูกเสือเนตรนารี และลูกเสือสำรองทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่สง่างามมากนะครับ ในชุดลูกเสือนะครับ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระองค์ท่านนี้นะครับ เป็นวันที่พวกเรานะครับ สายพระเนตรในการพัฒนาเยาวชนให้โดยการใช้กิจการลูกเสือ ผมนั่งอยู่ในที่ประรำพิธีได้พูดคุยกับผู้กำกับ ผู้อำนวยการกองว่า คนเรามนุษย์เรานี่นะครับ ถ้าแต่งตัวธรรมดาก็ไม่ smart นะครับ พอสวมชุดลูกเสือเนตรนารีเข้ามา รู้สึกว่ามัน smart ทั้งคุณครูและก็นักเรียน ขนาดตัวเด็กๆนะครับปสอง ปสาม ที่ใส่ชุดลูกเสือสำรองก็ดู smart นั่นก็หมายความว่ากิจการลูกเสือนี้ เป็นเครื่องแรกเป็นสิ่งแรกที่สามารถทำให้คนเป็นคนดีได้เป็นอย่างยิ่งนะครับ ดูเผื่อภายนอกแค่การแต่งกายก็น่าเชื่อถือแล้วนะครับ เหมือนกับที่เราเรียนวิชาลูกเสือนะครับ ที่มีอะไรนะ ที่ท่านบอกว่าเมื่อกี้นี้นะเสียชีพอย่าเสียสัตว์นะครับ แล้วก็ มีความสามัคคีนะครับเท่าที่ประสบการณ์ที่เคยเป็น ผู้อำนวยการกรองมาประมาณ สามสิบ กว่าปีที่ที่อยู่กับวงการลูกเสือนะครับจะอำนวยการ ทิศนรงค์มณีวัฒน์ที่อำนวยอวยพรในเรื่องของสถานที่รุ่ร่วงไปด้วยดีตามเจตนารมณ์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา เจตนารมณ์ของ สำนักงานการ เขตพื้นที่อะไรนะสสพท พูดพูดตั้งใจมากก็เลย ให้หน่อยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผอ.เขตของเรานะครับท่านมีความตั้งใจ ที่จะให้เกิดวันนี้ขึ้นอย่างภาคภูมิใจทั่วกันพร้อมกันทั่วประเทศ แต่เนื่องจากว่านะครับ โรงเรียนหลายโรงเรียนของเรามีภารกิจนะครับอย่างเช่นโรงเรียนบ้านห้องขาก็ต้อง
เสือต้อง วัตยาฮัด ลง อ๋อขอบคุณครับ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ